สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่พามาดูมาอัปเดตดูกุ้งนะคะ ต้องดูดีๆนะคะ ก็จะเห็นมีตัวน้องกุ้งไต่เต็มเดี๋ยวนี้เอามาเลี้ยงวันที่12ก็จะได้ครบ1เดือนพอดีเต็มนะคะ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่า จะซูมให้ดูนะคะ ตัวน้องจะใสๆเพราะว่าน้ำก็จะออก สีแดงๆหน่อย แต่ว่าน้ำไม่เสียนะคะ น้ำไม่มีกลิ่นเหม็นเน่า แต่วันนี้แม่จะทำความสะอาดบ่อนะคะ ก็จะตักเศษอาหารหรือว่าพวกเศษขี้กุ้งพวกอะไร ตักทิ้งบ้างนะคะ อ้าว ก็จะเป็นการรบกวนน้องกุ้งหน่อยนะคะ แต่ถ้าไม่ตักออก ก็ย่านน้ำเป็นน้ำเสียนะคะ ปล่อยสะสมไว้ดนๆ พวกขี้กุ้งตะกอนขี้กุ้งดำๆอ่ะ อ้าว ก็จะตักลำบากหน่อย ไป เอาทิ้งนะคะ ก็จะตักออกเรื่อยอย่างน้อยก็ อาทิตย์ละครั้งนะคะ โอ้ มันก็สิรบกวนกุ้งนะคะ มาหุบ คือแต่ว่า หลังจากที่เฮาตักเนี่ย เฮาก็จะพัก จะให้อาหารเขาส่วนน้อยนะคะ มื้อหนึ่ง เพราะว่า ย่านมันเป็นการรบกวนแล้วเขาสิบ่กินอาหารนะคะ ปล่อยเขาไว้จัก มื้อหนึ่งเสียค่ะ แล้วก็คาบต่อไปนี่ จึงค่อยให้อาหารเขาเป็นปกตินะคะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าย่านมีเศษอาหารหลงเหลือนะคะ เพราะกุ้งเขา ตกใจแล้ว เขาจะบ่ค่อยกินอาหาร แล้วก็จะเศษอาหารก็จะเหลือเป็น เนี่ยค่ะ เดี๋ยวน้ำจะเน่าเสียนะคะ กุ้งก็จะตาย ก็ตักไปเรื่อยๆนะคะ กุ้งออกมาไต่เต็มเลย จ้ะ จากมื้อที่ลงกุ้งมาวันที่12พฤษภาคมก็จะถึงกำหนด1เดือนนะคะ จ้า คลิปนี้ไว้แค่นี้นะเด้อจ้า สวัสดีค่ะ